นู่นดูอย่างคนนู้นซะก่อนนะโอ้โหร้อยชั้นได้ปะเนี่ยโอ้โหดูดิโอ้ my god ยังต่อขึ้นไปได้อีกนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะน้องทุกคนเอาล่ะก็กลับมาอยู่กับพี่นิวในเกมโรบอกเหมือนเดิมนะคะและในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น map นี้กันเลย Cheeseburger Simulator นั่นเองนะคะแค่ได้ยินชื่อ map ก็หิวแล้วนะทุกคนเพราะว่าแฮมเบอร์เกอร์เป็นอะไรที่พี่นิวนะคะชื่นชอบมากๆเลยก็ว่าได้นะคะและในวันนี้นะเราก็จะมาเล่นใน map นี้กันนะขอบอกกันเลยนะคะว่าใน map นี้เนี่ยเป็น map ใหม่นั่นเองนะถ้าเกิดใครนะคะเล่นเกม Roblox เป็นประจำนะคะก็จะรู้ว่าไอ้ map Simulator เนี่ยมันก็จะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพียบเลยนะเอาละค่ะไม่รอช้าดีกว่านะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะคะมาดูกันว่า map นี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวขอมาดูที่ร้านค้าแป๊บหนึ่งนะโอ้โหของขายเพียบเลยนะร้านค้าไปเดี๋ยวเรานะไปทำการเล่นกันเลยค่ะกับ Cheeseburger Simulator เห็นแล้วหิวมากเอาละค่ะตอนนี้นะพี่นิวก็เข้ามาอยู่ใน map เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้พี่นิวก็ลอง test ดูนะว่ามันเล่นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะเข้ามาเล่นใน map นี้กันเลยมาดูกันว่ามันเล่นยังไงนะคะตัวอะไรสีเหลืองเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะโอ้ my god พระเจ้าช่วยทอดกล้วยน่ากลัวมากโอเคเราก็ไม่มัวเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะการเล่นนะคะก็คือให้เราเนี่ยคลิกครั้งหนึ่งนะคะมันก็จะมีชิ้นเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ขึ้นมาอันหนึ่งนะดูดิเห็นไหมปึ๊บอ่ารู้สึกว่าพี่นิวนะสามารถต่อแฮมเบอร์เกอร์ได้ประมาณสิบชิ้นนะตรงนี้นะคะเราก็ทำการต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบสิบชิ้นนั่นเองนะโอเครู้สึกว่าจะครบแล้วพอมันครบแล้วใช่ไหมคะมันก็จะให้เราเนี่ยไปทำการขายนั่นเองนะโดยการ teleport ไปตรงนี้เลยปุ๊บอ่านี่ค่ะแบบนี้นะคะเราก็จะได้เงินมานะคะนี่เลยเงินจะขึ้นมาตรงนี้นี่รู้สึกว่าขายสิบชิ้นก็ได้สิบบาทอะไรแบบนี้นะเราก็ทำการแบบว่าคลิกไปเรื่อยๆนะคะชั้นแรกเนี่ยจะเป็นขนมปังนะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นพวกเนื้อพวกหมูพวกไก่อะไรแบบนี้นะก็อย่างที่บอกนะคะว่าของพี่นิวเนี่ยมันสามารถคลิกได้แค่สิบชิ้นนะเพราะว่าตอนนี้เลเวลของพี่นิวนะคะมันก็แบบว่าเออเริ่มเพิ่งเล่นนะคะเอาละ teleport ไปเลยนี่แบบนี้นะคะเราก็จะได้ตังมาฮู้สุดยอดตอนนี้พี่นิวก็มีตังสามสิบบาทแล้วนะคะตรงนี้มี shop ร้านค้าขายด้วยนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก่อนอุ๊ยอะไรอะรู้สึกว่าพี่นิวยังปลดล็อกไม่ได้เหรอทำไมยังปลดล็อกไม่ได้อ๋อ เราต้องทำการซื้อนั่นเองนะคะอันต่อมามันจะเป็นชีสนั่นเองนะทุกคนชีสเนี่ยขายราคาสามสิบเดี๋ยวเรานะเรามาซื้อชีสดีกว่านะมีเงินสามสิบพอดีโอเคมาโอ้ซื้อมาแล้วเนี่ยนี่เราก็จะได้ชีสมาไหนมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะอ่ะพี่นิวลองคลิกนะปุ๊บอ่ะขนมปังมาก่อนต่อมาก็เป็นเนื้อนะคะแล้วชีสอ่ะนี่ชีสมาแล้วนะชีสมาลำดับที่สามโอ้โหชีสหนาน่ากินมากเลยนะมันก็จะเป็นเนื้อสลับกับชีสไปแบบนี้นะทำให้แฮมเบอร์เกอร์ของเราเนี่ยดูน่ากินมากยิ่งขึ้นนะคะโอ้ my god จัมโบ้เลยตอนนี้ก็จะครบสิบแล้วโอเคครบสิบก็ไปขายกันปึ๊บมาดูกันนะโอ้ รู้สึกว่าพอมีชีสนะคะ พอพี่นิวขายได้ครั้งหนึ่งเนี่ย มันขึ้นมา ยี่สิบ บาทเลยนะคะ ขายครั้งหนึ่งได้ ยี่สิบ บาท โอ้ my god เฮ้ย มันมีแบบว่าไปด่านอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ แต่ว่ามันต้องใช้อะไรเนี่ย ใช้ท็อปปิ้งซื้อเหรอ เฮ้ย อันนี้คืออะไรเข้าไปดูก่อนนะปึ๊บ เดี๋ยวนะ มันคืออะไร เป็นจานเหรออ๋อสามารถเปลี่ยนจานใส่พวกแฮมเบอร์เกอร์ได้ด้วยนะ เฮ้ย ดีอ่ะ เปลี่ยนจานใส่ได้ด้วย เออ แหลมดี เฮ้ย อันนี้คืออะไร โอ้โห รู้สึกว่าของขายเยอะมาก โอ้ มีแบบว่าสีของขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ขายด้วยนะคะ เฮ้ย แจ่มโบ๊ะเลย ทุกคน โอ้โห สีชมพูก็มี สีฟ้าก็โดนนะคะ และตรงนี้นะคะ ก็แบบว่าอ่าใช้เงินในการไปด่านอื่นนั่นเองนะ ด่านต่อไปเป็นด่าน Bread City นะคะ หรือว่าเมืองขนมปัง หูน่าเข้าไปมากเลยอะแต่ว่าตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบ บาทอะขอยืมก่อนได้ไหมอะอ่ะ ตอนนี้นะพี่นิวก็เก็บตังค์ได้ สี่สิบ บาทและ เดี๋ยวลองมาซื้อจานดีกว่านะ อ่า จานนี้ประมาณ สามสิบ นะคะ มันบอกว่าสามารถบรรจุได้ ยี่สิบห้า อ๋อ ทำให้เราเนี่ยบรรจุแฮมเบอร์เกอร์ได้สูงขึ้น เฮ้ย มันดีแบบนี้นี่เองนะคะ จัดมาเลยนะคะ โอเคได้มาแล้ว นี่เลยมันก็จะกลายเป็นจานสีฟ้าแบบนี้นะ จะเห็นว่าตรงนี้พี่นิวเนี่ยสามารถบรรจุแฮมเบอร์เกอร์ได้ ยี่สิบห้า ชิ้นนะ ดู โอ้โห คือแบบว่ามันแหลมมากเลยนะน้องๆ ก็มาดูกันว่าถ้าเกิดเป็นแฮมเบอร์เกอร์ ยี่สิบห้า ชิ้นนะคะ มันจะสูงขนาดไหน จะกลายเป็นคอนโดแฮมเบอร์เกอร์ไปเลยก็ว่าได้นะทุกคน โอ้ my god รู้สึกว่าแค่ ยี่สิบห้า ชั้นนะคะ ก็ดูสูงแล้วนะนี่ โอ้ my god โอเค เต็มแล้วนะ นี่เลยนี่คือ ยี่สิบห้า ชั้นนะ ขอให้น้องๆดูก่อนแล้วกัน นี่ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ ยี่สิบห้า ชั้น แต่ก็ถือว่ายังไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะ นู่น ดูอย่างคนนู้นซะก่อนนะ โอ้โห ร้อยชั้นได้ปะเนี่ย โอ้โห ดูดิ โอ้ my god ยังต่อขึ้นไปได้อีกนะคะเนี่ย โอ้ my god สุดยอดเลย โอเค แล้วก็ไปทำการขายกันนะปึ๊บ มาแล้ว โอ้โห ได้ตังมาสุดยอด ถ้าเกิดเราอยากจะไปไวๆนะ เดี๋ยวเรามาดู shop ร้านค้าก่อนนะคะ shop ร้านค้านะคะ มันก็จะมีแบบว่า เอ่อ ของขายอะไรแบบนี้นะ นี่มี game pass ตัวช่วยด้วยนะ มันบอกว่าถ้าเกิดนะเราไม่อยากคลิกนะคะ นี่มันมี auto burger ด้วยนะ แบบว่ามันเป็นแบบอัตโนมัตินะทุกคน แบบว่าไม่ต้องคลิกให้แบบเบอร์เกอร์มันต่อชั้นสูงขึ้นไปอ่ะ คือแบบมันเป็นแบบอัตโนมัติให้เราเลยนะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า Robux เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่นิวนะจะลองซื้อ auto burger ดูแล้วกันนะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเมื่อยมือนะทุกคน อ่ะ จัดมาเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า Robux นะ มาดูกัน จะเห็นว่านี่เลยเห็นป่ะว่าข้างล่างนี้นะคะมันสามารถแบบ run ไปได้เองเลยนะ โดยที่พี่นิวเนี่ยไม่ต้องคลิกเลยนะคะ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า Robux ก็คุ้มเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูดิ อันนี้พี่นิวไม่ได้ทำการคลิกเลยนะ โอ้สบายสบายแฮเอาล่ะตอนนี้นะพี่นิวก็เก็บได้ประมาณเกือบพันเหรียญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อเอ่อขนมปังสีสีกันดีกว่านะคะ อยู่ไหนเนี่ยขนมปังสีสีเออแป๊บนึงนะ นี่เลยขนมปังสีสีนะ โอ้โหสุดยอด ดูซิว่าซื้ออะไรได้บ้าง รู้สึกว่าเออมันต้องเลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่สามารถช่วยเราเนี่ย topping speed ได้เก้าเลยนะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจ โอเค ซื้อละกันนะ มันต้องเลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะน้องๆ อันนี้หกสิบสองโอเค ซื้อมาแบบเลื่อนขั้นเรื่อยๆ งั้นเราเอาแค่นี้ก่อนละกัน โอเค ไปทำการขายก่อนนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้แฮมเบอร์เกอร์พี่นิวเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ก่อนจะไปขาย พี่นิวต้องการให้มันแบบว่าสูงๆขึ้นกว่านี้นะคะ จานนี้สามารถบรรจุได้ห้าสิบอ่ะ จัดมาเลยนะคะ จานสีชมพูได้ร้อยสามสิบสองจัดมาเลย จานต่อมาได้ร้อยห้าสิบอ่ะ ก็จัดมานะคะ ตามลำดับเลยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เรามีตังค์เหลือๆ เอาแค่นี้ก่อนละกันนะ เอาแค่ร้อยกว่าละกัน ตอนนี้พี่นิวสามารถบรรจุได้ร้อยห้าสิบ รู้สึกว่าตอนนี้นะพี่นิวมีแค่ชีสกับแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ดูของคนอื่นดิ มีพงมีผักด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรมาเติมก่อนดีกว่านะคะ รู้สึกว่าท็อปปิ้งเราไม่เยอะเลยนะทุกคนอ่ะ อันต่อมารู้สึกว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศนะ จัดมาเลยนะ เราต้องซื้อท็อปปิ้งบ้างอะไรบ้าง ต่อมาเป็นผักนะคะ อ่ะจัดมา ต่อมาเป็นหัวหอม โอเค จัดมาเลยนะเพื่อนน้องๆทุกคน ต่อมาเป็นมัสตาร์ด ตังค์ไม่พอนะทุกคน พอก่อน จะเห็นว่ามันเริ่มมีหัวหอมมีมะเขือเทศมาแล้วนะ นี่ ตอนนี้แฮมเบอร์เกอร์พี่นิวสูง เจ็ดสิบสาม นะคะ มาดูกันว่าถ้าเกิดสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันจะขนาดไหน ใกล้แล้วนะ อ่ะ เต็มแล้ว เต็มแล้ว โอเค มาดูกันนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห สูงเหมือนกันนะคะเนี่ย ว้าว สูงมากเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำการขายกันเลยดีกว่านะ ว่ามันจะได้ราคามาเท่าไหร่นะคะ ขายไปเลย มา มาดูกัน วู้ โอ้โห ได้มา เก้าร้อยสามสิบ โอ้โห มีแถมด้วย ได้มาเกือบพันเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวนะ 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 เจอฝาแฝดอีกแล้ว <laughs> เจอฝาแฝด โอ้โห หน้าตาเหมือนฝาแฝดเลยนะ หน้าเหมือนเป็นน้องพี่นิวอ่ะ ดูดิ เออ น่ารักดีนะ เป็นน้องแฟนคลับ ยินดีต้อนรับน้องแฟนคลับด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปด่านอื่นกันดีกว่านะ ตรงนี้จะเห็นว่ามันมีด่าน Bread City นะ หรือว่าด่านขนมปัง ซึ่งตอนนี้เงินของพี่นิวก็พอแล้วนะคะ เราจะเข้าไปในด่านนี้กัน จัดมาเลยนะคะ อ่ะ เข้ามาแล้ว โอ้โห ด่านนี้ดูสวย เดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะ มีบ้านด้วยเหรอ นี่คือบ้านหรืออะไร เข้าไปได้หรือไม่ ลองเข้าไปดู เอาเข้าไม่ได้นะ แต่จะบอกว่าเอ่อใน map นี้นะเอ่อที่เป็น simulator เนี่ยไม่มีสัตว์เลี้ยง เป็นไปได้ไงที่ map simulator แบบนี้จะไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่อนาคตอาจจะอัปเดตสัตว์เลี้ยงขึ้นมาก็ได้นะ เพราะว่า map นี้นะคะยังเป็นเอ่อ map ใหม่อยู่นะทุกคน เฮ้ย นี่มันตัวเรานี่นา คืออะไรอะ่ะ เฮ้ย ตัวพี่นิวจริงด้วย อ๋อ เราสามารถมาทำการขายแฮมเบอร์เกอร์กับตัวเราได้ที่บ้านนะคะ เฮ้ย Amazing โอ้โห มาซื้อท็อปปิ้งดีกว่านะทุกคน ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง ซื้อท็อปปิ้งเพิ่ม ต่อมานะคะเป็นมัสตาร์ดนั่นเอง สี่ร้อย จัดมาเลยนะคะ เพราะว่าพวกท็อปปิ้งนี้สำคัญมาก เฮ้ย มีเบคอนด้วย หูจัดไปเลยเบคอนนะทุกคน แม่ ต่อมาเป็นเอ่ออะไรตุรกีเบอร์เกอร์นะ ต้องไปปลดล็อกที่ด่าน Forest Obby นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวพี่นิวนะคะจะลองเข้าไปปลดล็อกขนมปังสีชมพู ในด่าน Candy Land ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่นิวมีท็อปปิ้งเยอะมาก เราสามารถเข้าไปได้แล้วนะคะอ่ะลองดูปึ๊บ เฮ้ย เข้ามาได้ด้วยเป็นไงโอ้ยเดี๋ยวตายเฉย อ๋อ มันต้องกระโดดแบบนี้นะคะอ๋อ นี่ไงมีช็อกโกแลตตรงนี้นะ ไปเลยไปเลยไปเลยฮึบโอเคได้แล้วอุ๊บมันลำบากตรงที่เราถือแฮมเบอร์เกอร์ไปด้วย แล้วก็กระโดดไปด้วยนี่แหละค่ะ โอเคได้แล้วนะคะเรามาถึงกล่องสมบัติเรียบร้อยแล้วทำไงอะโอเค อุ้ย เราสามารถปลดล็อกนี่เลย Bubblegum Burger ได้แล้วนะคะไหนดูซิเราต้องไปที่เอ่อตรงไหนลืมนะคะ ไม่ใช่จานไม่ใช่ ต้องไปที่ร้านขนมปังนะคะ เราสามารถปลดล็อกได้แล้ว นี่เลย เราก็ equip มาเลยนะคะดูสุดยอดเลย พี่นิวนะคะก็จะได้เป็น bubblegum bun หรือว่าขนมปังหมากฝรั่งมานะคะเออดีจังเลยขนมปังหมากฝรั่งอะตอนนี้รู้สึกว่าเต็มแล้วนะร้อยห้าสิบชิ้นไปขายกัน ได้ตังค์มาเท่าไหร่หูสองพันเลยทีเดียวนะคะน้องๆอ่าจะเห็นว่ามันมีสีชมพูขึ้นมาแบบนี้ เป็นขนมปังสีชมพูเห็นไหมคะ โอ้แจ่มมากเลยได้ขนมปังสีชมพูมาแล้ว เอาละเดี๋ยวพี่นิวนะจะลองเข้าไปในด่านใหม่ดูดีกว่านะคะคือด่านนี้นะ มันคือด่าน Blue City หรือว่าเมืองสีฟ้า สองพันห้าร้อย บาท จัดมาเลยนะคะมาแล้วด่านเมือง Blue City โอ้โหสวยงามอ้าวพอเข้ามาก็มาเจอตัวเอง ยืนรับแฮมเบอร์เกอร์เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่งขายแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งขายโอ้โหสุดยอดนะทุกคน เป็นเมืองที่สวยมากเลยนะคะ นี่ยังมีด่านเข้าไปอีกนะทุกคน เป็นด่าน Purple City หรือว่าเมืองสีม่วง เอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาเล่นในด่าน Cheeseburger Simulator ให้กับน้องๆได้ดูกันนะคะ จะบอกว่าพอเล่นแบบนี้แล้วก็รู้สึกหิวยังไงก็ไม่รู้นะ แบบมันน่ากินมากเลยอ่ะขนมปังสีชมพู ถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากเล่นนะคลิกลิงก์ใต้คลิปพี่นิวเข้ามาเล่นได้เลย รับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะ ส่วนวันนี้พี่นิวและเหมียวชัก แล้วก็น้องๆ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยโอ้โห ยินดีต้อนรับอย่างมากเลยนะที่เข้ามาเล่นด้วยกัน ส่วนวันนี้พี่นิวไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บนี่เหมียวชัก เดี๋ยวพี่นิวนะ จะเอาแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยไปขายตัวเอง เดี๋ยวนะพี่นิวจะเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปขายตัวเองทำไมอ่ะ ก็มันขายได้นี่นะอ่ะไม่เชื่อมาดูนะ นี่ไงเอาแฮมเบอร์เกอร์มาขายตัวเองดีกว่า ดูซิว่าได้กี่บาท โอ้โห ได้เงินมาสี่พัน oh my god เหมียวชัก แบบนี้อนาคตเรารวยเละแน่นอน